มาต่อกันที่อีกหนึ่งคู่รักคู่หวานนะคะ อย่างกุ๊บกิ๊บและบี้นั่นเองค่ะ ที่ควงกันออกสื่อในรอบ สอง ปีเลยนะคะ ซึ่งทั้งคู่ก็บอกเลยว่าเรื่องระยะทางเนี่ยไร้ปัญหา ไฟเขียวให้สามีทำงานที่จีนได้เต็มที่เลยค่ะ ควงกันมาออกสื่อในรอบเกือบ สอง ปีเลยนะคะ คู่รักคู่หวานอย่างกุ๊บกิ๊บและบี้ก็เลยยืนยันเลยค่ะว่า แม้จะต้องอยู่ห่างกันนานเป็นปี เพราะว่าสามีเนี่ยบินไปทำงานที่จีน ก็ไม่มีอะไรมากระทบความรักของทั้งคู่ได้นะคะ แถมลูกๆก็ยังเข้าใจแล้วก็ภูมิใจในตนมากๆอีกด้วย และสาเหตุที่เลือกไปทำงานที่จีนก็เพื่อที่จะหารายได้ดูแลครอบครัวค่ะ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยก็ได้กลับมาอยู่ไทยนานถึง สอง เดือนเลยทีเดียว
กิ๊บคิดว่าถ้าพื้นฐานความรักความเอาใจใส่กันมันแน่นอ่ะมันก็มันก็ไม่มีอะไรที่น่าจะกังวล
ผมต้องขอบคุณเขามากกว่าเพราะว่าผมเชื่อว่ามันไม่ค่อยมีภรรยาที่ไหนที่จะยอมให้สามีไปทำงานเป็นปีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วเขาต้องเหนื่อยดูแลงานที่นี่แล้วก็ลูกที่นี่ผมต้องขอบคุณเขามากกว่าจริงๆ